บรรยากาศการทำบุญในช่วงวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาในปีนี้ ยังคงคึกคักเหมือนกับทุกปีที่ผ่านมา โดยพุทธศาสนิกชนยังคงให้ความสนใจในการทำบุญตักบาตร ถวายสังฆทาน ทอดผ้าป่า และเวียนเทียนกันเป็นจำนวนมาก โดยการทำบุญถวายสังฆทาน นับเป็นกิจกรรมที่มีประชาชนนิยมทำมากที่สุด โดยเฉพาะการถวายเทียนพรรษา หลอดไฟ และผ้าอาบน้ำฝน ยังคงเป็นเครื่องไทยธรรมที่มีพุทธศาสนิกชนนิยมถวายแด่พระสงฆ์มากที่สุด
มีปัจจัยแล้วก็เตรียมหลอดไฟ เพื่อแสงสว่างครับพอดีได้หยุดงานก็เลย มาทำ
ก็สังฆทานผ้าอาบน้ำฝน แล้วก็เทียนพรรษา ก็คิดว่าในหนึ่งปีวันเข้าพรรษาเราควรจะทำบุญนะให้บรรพบุรุษให้บิดามารดาให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกับชำระจิตใจตัวเองอะค่ะ
สอดคล้องกับข้อมูลของศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ที่เปิดเผยว่าพฤติกรรมและการใช้จ่ายของประชาชน ในช่วงวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ที่เป็นวันหยุดยาวติดต่อกัน สี่ วัน จะมีเงินสะพัดสูงถึง ห้าพันสามร้อยหกสิบห้า ล้านบาท เพิ่มจากปีก่อนร้อยละ หนึ่งจุดเก้าแปดและประชาชนจะมีการจับจ่ายใช้สอยในช่วงนี้เฉลี่ยประมาณ สองพันหกร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อคน โดยประชาชนจะใช้จ่ายเงินไปกับการทำบุญถวายสังฆทานมากที่สุด เฉลี่ย เจ็ดร้อยสิบ บาทต่อคน รองลงมาเป็นการตักบาตรใช้เงินเฉลี่ย สี่ร้อยสิบห้า บาทต่อคน และเวียนเทียน สี่ร้อยสิบสาม บาทต่อคน นอกจากนี้จากการพูดคุยสอบถามกับประชาชนในการท่องเที่ยวช่วงวันหยุดยาว สี่ วันนี้ ยังพบว่าประชาชนส่วนใหญ่เลือกที่จะพักผ่อนอยู่ที่บ้าน ไม่เดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหน เพราะต้องการประหยัดงบประมาณ เช่นเดียวกันกับผลการสำรวจที่พบว่าประชาชนกว่าร้อยละ หกสิบสามจุดหก จะไม่เดินทางไปนอกพื้นที่เพื่อทำบุญหรือท่องเที่ยว แม้จะเป็นช่วงวันหยุดยาว เพราะมีภาระค่าใช้จ่ายสูงขึ้นและอีกร้อยละ สามสิบหกจุดสี่ จะเดินทางไปทำบุญและท่องเที่ยวภายในประเทศ รวมไปถึงการพาครอบครัวไปท่องเที่ยวตามห้างสรรพสินค้าใกล้บ้าน เพราะสะดวกและมีค่าใช้จ่ายน้อยกว่าการเดินทางไปท่องเที่ยวต่างจังหวัด
ก็ไม่ได้วางแผนล่วงหน้าค่ะ ก็อาจจะเป็นห้างที่แบบใกล้บ้านหรือแบบเอ่อไปได้สะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่าจะไปเที่ยวห้างหรือแถวแถวบ้านค่ะ ก็อาจจะพาน้องไปกินข้าวพาแม่ไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถึงแม้ว่าวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาในปีนี้จะมีวันหยุดยาวติดต่อกันถึง สี่ วัน แต่ประชาชนส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะไม่ใช้จ่ายเงินในช่วงนี้ เนื่องจากอีกไม่กี่วันจะถึงช่วงเทศกาลวันแม่ ที่ประชาชนส่วนใหญ่ต่างเก็บออมเงินส่วนนี้เพื่อนำไปใช้จ่ายท่องเที่ยวในช่วงนั้น ประกอบกับยังมีเรื่องของผลกระทบจากภัยแล้งที่ทำให้ประชาชนยังไม่กล้าใช้จ่ายเงินในช่วงนี้โดยศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเปิดเผยว่าจากผลกระทบของสถานการณ์ภัยแล้งในภาพรวมของปีนี้ทำให้เม็ดเงินหมุนเวียนในระบบของเศรษฐกิจไทยหายไปกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาทถึงแม้ขณะนี้ฝนจะเริ่มตกแล้วแต่ความเชื่อมั่นของประชาชนก็ยังคงไม่มั่นใจกับสถานการณ์ภัยแล้งที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้